สุขภาพ ทั้งหมดนะฮะ อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ อาจจะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงกลับไปสู่ระบบเดิมเมื่อก่อนร้อยปีที่แล้ว แต่เป็นคนละลักษณะคนละรูปแบบ การที่เรามีวิชาชีพแพทย์ วิชาชีพเภสัช วิชาชีพทันตะ วิชาชีพพยาบาล นักกายภาพบำบัด ต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพิ่งมามีหลังหนึ่งร้อยไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก่อนนั้นเนี่ยคนคนเดียวเป็นหมดทุกอย่างนะครับ หิ้วกระเป๋าไปแล้วก็มีทั้งยา มีทั้ง ดูแลพยาบาล กายภาพบำบัดทุกอย่างเสร็จหมดอยู่ในคนคนเดียวแหละ เพิ่งมาเมื่อประมาณ แล้วก็ การบริการส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของยาขอหมอวานเรื่องของประสบการณ์ของหมอแต่ละคน ไม่มีหลักวิทยาศาสตร์เป็นตัวชี้ จนทั้งเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกา ที่เขาเรียกว่า Flexner Report อับราฮัม เฟล็กซ์เนอร์เนี่ยออกมา ทำการศึกษาเอาโรงเรียนแพทย์ทั้งหลายที่สอนแพทย์ในอเมริกาขณะนั้นน่ะแล้วก็สรุปฟันธงมาเปรี้ยงเลย ปิดปิดทิ้งไปครึ่งหรือกว่าครึ่ง เยอะเลยที่ปิดทิ้งไป เพราะไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพ ไม่ได้ใช้หลักวิทยาศาสตร์ เกิดการปฏิรูปการศึกษาเริ่มจากแพทย์ก่อนครั้งใหญ่ แล้วก็มาสาธารณสุข แล้วก็ไปสาขาอื่น พอเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น หมอที่เคยทำฟันก็เลิกทำฟัน ก็เกิดหมอฟันขึ้นมา หมอที่เคยปรุงยาเองก็ไม่ไหวละ ก็เกิดหมอยาขึ้นมา เดี๋ยวนี้ไปถึงไหนถึงไหน ยาที่เป็น tailor-made สำหรับคนไข้แต่ละคน แล้วต่อไปมันจะมีมากขึ้นมากขึ้น ถ้าวิทยาการทางด้านจีโนมิกมันไปไกลขึ้นไกลขึ้น มันจะ tailor-made เฉพาะคนมากขึ้นมากขึ้น Specialization ทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นมากับเทคโนโลยี มากับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ขณะเดียวกันมันแยกคนเป็นส่ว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 นเป็นชิ้นชิ้นคนหนึ่งถูกแบ่งเป็นไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้นน่ะ หมอตาหมอหูหมอหัวใจหมอปอดหมอตับหมออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดขณะนี้แพทยสภามีเจ็ดสิบกว่าหมอละ นี่ไม่ใช่แค่นี่ตอนแรกพูดนี่คือวิชาชีพหลักนะแพทย์ทันตแพทย์เภสัชอะไรต่างๆนะ ในแพทย์เองยังแบ่งอีกเจ็ดสิบกว่านะครับ มันแยกส่วนซะจนกระทั่งไม่เห็นภาพรวมของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราประชุมคราวนี้ เป็นความร่วมมือที่เรียกว่าสหวิชาชีพ เอาคนเป็นตัวตั้ง เอาคนพิการเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่หมอไปถึงก็เอาเฉพาะของหมอ พยาบาลไปถึงเฉพาะพยาบาล แต่เอาคนพิการเป็นตัวตั้ง แล้วสหวิชาชีพช่วยกันทำ นี่คือการปฏิรูปการศึกษาและระบบบริการสาธารณสุขในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ มีรายงานออกมาชิ้นหนึ่งลงในวารสาร Lancet ออกมาเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยปีสองปีที่แล้ว เป็น Commission Report of the Commission on Human Resource for Health Education in the twenty-first Century ประธานของคอมมิชชั่นนี้มีสองคน คนหนึ่งก็คืออดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขของเม็กซิโก และตอนนี้เป็นคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ฮูลิโอเฟรก อีกคนหนึ่งก็เป็นประธานของ China Medical Board ซึ่งเขาเข้ามาเขาทำในเรื่องของ เอ่อการศึกษาแพทย์สาธารณสุขพยาบาล มา เรียกว่าร้อยปีแล้วเกือบร้อยปีอ่ะเราเราร้อยปีก็ว่าแต่เขากำลังจะฉลองร้อยปีในปีสองปีข้างหน้า สองคนเนี้ยคนนี้คนหลังนี่ชื่อลินคอนเชนเขาร่วมกันกับทีมทั้งหมดเนี่ยช่วยกัน ผลักดันรายงานนี้ออกมารายงานนี้ก็ชัดเจนเลยบอกว่าการศึกษาบุคลากรสาธารณสุขในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดต้องเปลี่ยน ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยระบบบริการสาธารณสุขทั้งหมดจะไปไม่รอดเพราะมันแยกส่วนจนกระทั่งไม่รู้ใครเป็นใครคนคนหนึ่งถูกแยกส่วนจนกระทั่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ใครในบ้านนี้แต่ใครในห้องนี้ที่มี ผู้หลักผู้ใหญ่อายุเกิน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเนี่ยก็ต้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยคงจะเจอคล้ายๆผมอะนะฮะทั้งวันนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ไปหาหมอหัวใจก่อน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอเบาหวาน แล้วก็ไปหาหมอปอด แล้วก็ไปหาหมอข้อ ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ยามาเนี่ยหมอคนให้ยามาสามอย่าง สี่หมอก็โดนไปสิบสองอย่าง กินแล้วก็คนผู้สูงอายุนั้นก็เมาทั้งวันอยู่บ้าน คุณแม่ผมเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณสัก ปีกว่าๆ เราก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วล่ะ แกก็ไม่ดีขึ้นอ่ะ ตัดสินใจหยุดยาหมดเลย ตอนนี้กินแต่วิตามินกับแคลเซียม สองสามอย่าง เราให้แกลดน้ำหนักออกกำลังกาย ตกเย็นๆถ้าเผื่อกลับบ้านไปใหม่ก็จะพาแกไปเดินในหมู่บ้าน วิธีที่ผมพาแม่ผมเดินแม่ผมอายุเก้าสิบห้าแล้วนะตอนนี้ เก้าสิบห้าแล้วนะครับ วิธีที่พาแกเดินคือว่าบางทีแกก็เดินแล้วแกเหนื่อยก็เลยเอารถเข็นไปด้วย แต่ไม่ได้ให้แกนั่งนะผมเป็นคนนั่ง ไล่แกเข็น เพราะเขาจะ happy มากเลย เพราะว่าเขาเดินไปทั่วหมู่บ้านเนี่ยเขารู้สึกเขาเข็นลูกชายเขาเข็นหลานเขาบางทีก็ให้ให้ให้ลูกผมบ้างนั่งไล่แกเข็นเขา happy มากแล้วก็ชาวบ้านเขาก็มาทักโอ้โหอาม่านี่เก่งแข็งแรงเนี่ยเข็นลูกเข็นหลานได้ อันนี้เป็น tactic วิธีการอย่างหนึ่งนะในการที่ทำให้คนแก่มีชีวิตอยู่ได้หนึ่งก็คือทำให้เขามีกำลังใจ นะฮะสองก็คือทำให้เขาแข็งแรง และเป็นการป้องกันอัลไซเมอร์ที่ดีที่สุด มีการทบทวนวารสารทั่วโลกการศึกษาวิจัยทั่วโลกแล้วนะฮะ พบว่ายาที่ในโลกนี้มีที่ดีที่สุดในเรื่องอัลไซเมอร์เนี่ย ช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ไม่ได้หรอกแต่ช่วยเลื่อนเวลาในการเปลี่ยนแปลงจากอัลไซเมอร์อ่อนๆเป็นอัลไซเมอร์รุนแรงเนี่ยเลื่อนเวลาไปสองเดือนเป็นช้าไปสองเดือน แต่ขอโทษทีเม็ดหนึ่งร้อยกว่าบาท นี่คือยาที่ดีที่สุด แต่วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยในการที่จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่เป็นอัลไซเมอร์ หรือเป็นแล้วไม่เลวลงเนี่ย หนึ่งคือให้ใช้สมองบ่อยๆ ให้ใช้สมองบ่อยๆ เช่น เวลาเข้าบ้านเนี่ยก็เข้าไปคุยแล้วก็ชวนทะเลาะ เอาคนคนสูงอายุนี่ชวนทะเลาะนี่ได้เรื่องเลยนะ หาเรื่องให้เขาเนี่ยเรารู้แล้วเรื่องที่เขาจะต้องทะเลาะกับเราประจำมีอยู่ ชวนแล้วก็พอคนเราพอเวลาจะทะเลาะกับใครในสมองมันจะแล่นจีเลยนะ มันจะต้องหาวิธีการอะไรต่างๆที่มาถกมาเถียงเพื่อเอาชนะ นั่นคือเป็นวิธีการที่ที่ ดีที่สุด แล้วไม่ต้องห่วงครับ พอเราเดินออกนอกห้องห้าทีเขาลืมแล้ว เขาลืมแล้วกลับมาใหม่เขาก็ทักทายเจรจาอย่างดีนะอันนี้ดูเป็นคนๆนะ บางคนมีความดันสูงอยู่ไปชวนทะเลาะปั๊บนี่ความดันเส้นเลือดสมองแตกก็เลยนะฮะ แต่ว่าพยายามให้ใช้สมอง ให้พับกระดาษ การพับกระดาษเนี่ยทำให้เกิดมี fine movement ของมือ อันนี้ช่วยทนุบำรุงสมองให้อยู่ต่อไปได้เรื่อยๆ อย่างคุณแม่ผมนี่ตอนบ่ายเขาจะพับกระดาษเงินกระดาษทองเอาไปไหว้เจ้า นะฮะ แล้วเราก็บอกแกว่าเนี่ยแม่พับอันนึงได้บาทหนึ่งนะ เขายังคิดถึงสมัยเขาเด็กๆเงินบาทหนึ่งนี่โอ้โหมหาศาล ก็พับกันวันหนึ่งก็พับกันเป็นร้อยชิ้นแหละ ก็อยู่ไปได้เรื่อยๆ อันที่สองที่ทำให้ ไม่เป็นอัลไซเมอร์หรือไม่รุนแรง คือการออกกำลังกายอย่างแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะเดินวันหนึ่งสองกิโลเนี่ยเช้าทีเย็นทีเนี่ยนะเหงื่อแตกพลั่กเลยแหละ กลับมาด่าขโมงโฉงเฉงเลยกูไม่เอาอีกแล้วเนี่ยเอากูไปทรมานอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ก็ถึงเวลาชวนไปเดินก็ไปทุกที ก็ชีวิตก็ไปได้เรื่อยๆดังนั้น การที่เราจะหันกลับมาแบบเดิมเนี่ยแปลว่าบุคลากรสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยทุกวิชาชีพต้องมาทำงานร่วมกัน ไม่แบ่งคนไข้เป็นชิ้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 นหมอหัวใจพอบอกมีเรื่องปอดก็ส่งไปหาหมอปอด นะ แต่แปลกนะพวกนี้ส่วนใหญ่พอไปที่คลินิกตัวเองนี่รักษาหมดทุกอย่างได้ แม้ทั้งตาแดงก็สั่งยาหยอดตาได้ แต่ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลปั๊บตาแดงไปหาหมอตา พวกที่อยู่เนี่ยอย่างคุณหมอประกาศนี่อยู่โรงพยาบาลโพนทองใช่ไหม อ่า ไม่มีหมอตาแล้วเวลาเจอตาแดงรักษาไหม รักษาทำหมดทุกอย่างแล้วครับ แต่พอเป็นหมอตาเชี่ยวชาญขึ้นมาปั๊บเนี่ย หัวใจเต้นผิดปกติหน่อยไม่รักษาละ เบาหวานก็ไปหาหมอเบาหวาน ไทรอยด์ไปหาหมอไทรอยด์ ว่ากันเป็นชิ้นๆเลยเนี่ยแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะถึงจะรวมกันได้มันสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ทุกวันนี้นะฮะที่มาประชุมกันเนี่ยสหวิชาชีพคำคำนี้มีความหมายนะครับ มีความหมายทั้งการลดความเป็นธรรมสร้างความเหลื่อมเอ่อสร้างลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในหมู่วิชาชีพด้วยนะ เพราะว่าในวิชาชีพเองก็มีชั้นมีวรรณะกัน พวกเราทุกคนรู้ หมอป๊อบเนี่ยโอ้โหวรรณะสูงนะ พวกก็วรรณะต่ำต่ำต่ำลงมา ซึ่งไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนควรจะมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วมีความรู้วิชาการที่แตกต่างกันเคารพซึ่งกันและกัน และทำงานร่วมกันเป็นสหวิชาชีพได้ ท่านรัฐมนตรีคุณหมอมงคลณสงขลาเคยบอกผมว่าบอกเนี่ย คนไทยเนี่ยนะ คนไทยคนหนึ่งนี่สู้คนญี่ปุ่นสิบคนได้สบายๆ แต่พอคนไทยสิบคนเนี่ยสู้คนญี่ปุ่นคนเดียวก็ยังไม่ได้ ผมว่าความคิดนี้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้ได้ในยุคเรานี่แหละ เพราะเราไม่มีทรัพยากรมากมายมหาศาลให้เราอยู่แบบสบายๆแบบบรรพบุรุษของเราแล้วล่ะ ทรัพยากรจำกัดการแข่งขันรุนแรงมากขึ้นทุกที ถ้าเราไม่สามารถรวมตัวกันได้ต่างคนต่างจะเอาประโยชน์ตัวเองเอาความคิดอัตตาตัวเองเนี่ยเสร็จแน่นอน เราจะสูญเสียมากมายมหาศาลเลย เมื่อคืนนี้ผมนั่งคุยกับภรรยาซึ่งเป็นหมอเอ็กซเรย์ก็บอกโรงพยาบาลวันนี้เขาจะไปฟังบรรยายโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซื้อเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สำหรับตรวจนม นะ ผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าไม่มี เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจนมเนี่ย มีอัลตราซาวด์มีแมมโมที่คุณมีอยู่เนี่ย ไม่ต้องมี เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นไหมบอกไม่เกิดอะไรหรอก อ้าวแล้ว เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจนมมาทำไม ก็ มันก็เป็นเสริม บอกถ้าไม่เสริมอันนี้เนี่ยคนไข้แย่ลงไหมไม่แย่ลง แต่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่อ่ะ มันต้องเอาเข้ามาเสริมอ่ะ แล้วคิดดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วสปสชจะจ่ายไหม สวัสดิการข้าราชการจะจ่ายไหม แต่ไม่ได้ทำให้คนไข้ดีขึ้น เร็วๆนี้เรากรรมการบัญชีหลักตัดสินใจเอายา รักษาโรคมะเร็งอย่างหนึ่ง นะฮะ เอาไปซึ่งมาแบ่งเป็นแบ่งเป็นย่อยๆได้นะหลอดหนึ่งแบ่งได้สี่สิบสำหรับสี่สิบคนเนี่ย หยอดตา นะฮะสำหรับรักษาโรคจอตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม ปรากฏบริษัทยามาร้องเลยบอกเฮ้ยไอ้นี่มันไม่มีใน ทะเบียนยาเขาขึ้นทะเบียนว่าไม่มีรักษาโรคนี้ แต่ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันใช้ได้อะเราก็ใช้กันทั่วโลกอะนะ แต่ว่าไม่มีใครอยากจะขึ้นทะเบียนหรอก ที่เขาไม่อยากจะขึ้นทะเบียนก็เพราะว่าขึ้นทะเบียนไปแล้วเขาก็ไม่ได้อะไร เหมือนแอสไพรินกินสำหรับโรคหัวใจอ่ะ รักษาไม่ให้เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ย ถ้ารอให้บริษัทที่ผลิตแอสไพรินบริษัทแรกมาจดทะเบียน คุณสมบัติอันเนี้ยเขาไม่จดทะเบียนหรอก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกอย่างมันเป็นการค้าเข้ามาเรื่อยๆการค้า สปิริตของวิชาชีพมันค่อยๆหายไปทีละน้อย เพราะนั้นเรากำลังปฏิรูปปฏิวัติการศึกษา และบริการสุขภาพครั้งใหญ่นะครับที่เรากำลังทำสหวิชาชีพคำนี้เป็นคำใหญ่นะ ต้องคิดถึงคำนี้คือการสร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำทางวิชาชีพ คือการรวมพลคนทั้งวิชาชีพกลับไปสู่แบบเดิม แทนที่จะเป็นคนเดียวทำทุกอย่างเนี่ย แต่หลายๆคนที่มีความเชี่ยวชาญต่างๆกัน มาร่วมกันทำโดยเอาประชาชนเอาคนพิการเป็นตัวตั้ง ทั้งหมดนี้ทำได้ ทำได้อยู่ที่คำสองคำครับ มีใจไหม มีใจไหม ถ้ามีใจในคนคนหนึ่งที่มีใจนี่นะครับ มีแรงเท่ากับคนสิบคนที่ทำตามหน้าที่เฉยๆนะ เพราะถ้ามีใจเนี่ย มันจะบอกว่าฉันจะต้องทำให้ได้ ถ้าบอกว่าฉันจะต้องทำให้ได้เนี่ย มันจะคิดหัวแตกเลยแหละ เพื่อที่จะทำให้ได้ทำให้สำเร็จ แต่ถ้าทำตามหน้าที่คือคุณบอกว่าหน้าที่ฉันมีอะไรฉันก็ทำทำเสร็จฉันก็กลับ อะไรดีขึ้นไม่ดีขึ้นไม่ใช่หน้าที่ของฉัน แต่ถ้ามีใจมาแล้วเนี่ย ต้องทำให้มันดีขึ้นให้ได้ คนพิการต้องได้รับบริการให้ได้ เขาต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เขาต้องสามารถออกนอกบ้านได้ ทำโน่นทำนี่ได้ เป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศได้ นั่นคือใจต้องมาก่อน สองก็คือการจัดการ ถ้ามีการจัดการที่ดี ทำอะไรก็สำเร็จครับ ครูใหญ่ด้านการจัดการของโลกเนี่ย ปีเตอร์ ดรักเกอร์ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย บอกว่า management makes the impossible possible การจัดการที่ดีเนี่ย ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ No management make the possible impossible การที่ไม่จัดการในของที่มันธรรมดาธรรมดามันควรจะทำได้เนี่ย พอไม่จัดการมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะมันมี มันไม่มีใครประกอบเครื่อง การจัดการคือความพยายามที่จะประกอบเครื่อง เอาคนนั้นคนนี้มาร่วมกัน เพราะการที่จะเป็นสหวิชาชีพได้ต้องมีการจัดการ จะเป็นพยาบาลคนหนึ่ง เป็นทันตาภิบาลคนหนึ่ง เป็นนักกายภาพบำบัดคนหนึ่ง เป็นหมอคนหนึ่ง เป็นอะไรก็ได้ ที่เข้าไปจัดการ ต้องมีการจัดการทีม การจัดการนี้แปลว่า getting things done through other people นะ คุณหมอวัชราเนี่ยท่านเป็นนักจัดการจากการที่เป็นนักผู้เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมฟื้นฟูเนี่ย ตอนนี้ท่านก็ค่อยฝึกฝึกพัฒนาตัวเองจนกระทั่งเป็นนักจัดการ เป็นผู้จัดการแผนงานสสพ คุณหมออ๋อเนี่ยนิธิมาเนี่ยเป็นหมอหมอฟันเปิดคลินิกเอกชนธรรมดา พัฒนาตัวเองจนกระทั่งเป็นผู้จัดการแผนงานทันตะสำหรับคนพิการ ท่านทำได้อย่างดีด้วย นะฮะพวกเราเดี๋ยวก็ได้รับอีเมลจากท่านนะรับรองเลย มาทำไปถึงไหนแล้วเชียร์มั่งชมมั่ง แล้วก็จัดการให้คนมาประชุมกันจัดการวันนี้ผมต้องไปประชุมอีกที่อีกนะฮะท่านไปหาผมถึงที่เลยเนี่ยบอกว่าคุณหมอโอบอกว่าอาจารย์มาหน่อยเถอะ นะผมก็เลยบอกทางโน้นว่าเดี๋ยวผมจะไปสายนะผมจะมาให้ทางนี้ก่อนอันนี้คือการจัดการสามารถจะระดมให้คนอื่นมาทำงานเพื่อบรรลุสิ่งที่ตัวเองคอมมิต นะไม่ใช่บรรลุหน้าที่ของตัวเองนะแต่บรรลุสิ่งที่ตัวเองมีใจอยู่ว่าอยากจะทำให้สำเร็จ คุณหมออ๋อทำการขายแปรงสีฟันยาสีฟันพวกในห้องเราเนี่ยอาจจะมีหลายท่านเป็นลูกค้าแกอยู่อะ ในเครือข่ายทันตภูธรเนี่ย แล้วไม่ได้เอาเงินกำไรมาเข้ากระเป๋าเราเอาเงินกำไรมาเพื่อจะทำวารสารทันตภูธร อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่ากิจการเพื่อสังคม กิจการเพื่อสังคมคือธุรกิจนี่เขาทำธุรกิจนะซื้อขายแปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยเป็นธุรกิจนะที่น่าจะมาตั้งโชว์ตั้งบูธอยู่ข้างหน้านะเพื่อจะได้มีลูกค้ามากขึ้น แล้วเอาเงินกำไรที่ได้เนี่ยมาทำงานเพื่อสังคมไม่ใช่เอาเงินกำไรที่ได้กลับมาใส่กระเป๋าตัวเองอันนี้เราเรียกว่าธุรกิจเพื่อสังคมหรือกิจการเพื่อสังคมเป็นนวัตกรรมสังคมอีกอันหนึ่งของประเทศไทย นั้นสุดท้ายคือว่าพวกเราทุกคนกำลังทำการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยเปลี่ยนแปลงโลก แล้วอย่าประมาทอย่าคิดว่าเอ้ยเราตัวเล็กๆทำอะไรไม่ได้ นักสังคมวิทยาใหญ่ของโลกท่านหนึ่งบอกว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ Do not underestimate the capability of a few committed people to change the world. อย่าไปดูถูกดูหมิ่นดูแคลน หรือประเมินต่ำไปนะฮะสำหรับความสามารถของ คนที่มีใจกลุ่มหนึ่งเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลก It is indeed them that really change the world. โลกทุกวันนี้ที่เปลี่ยนแปลงมาจนถึงวันนี้ เกือบทั้งหมดก็เปลี่ยนแปลงโดยคนกลุ่มเล็กๆที่มีจิตใจที่จะ เต็มที่ที่จะเอาให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้นี่แหละเพราะนั้นพวกเราเนี่ยคือคนกลุ่มเล็กๆที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะดิฉันก็อยากจะขอเรียนเชิญค่ะท่าน ท่านอาจารย์นะคะแพทย์หญิงวัชราลิ้วไพบูลย์ค่ะผู้อำนวยการสถาบันสร้างเสริมสุขภาพคนพิการนะคะขึ้นมากล่าวอะไรให้กับเราด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ที่เรามีทุกวันนี้ มีวันนี้นะคะที่เป็นการประชุมสหวิชาชีพที่ ทันตบุคลากรได้ขับเคลื่อนแล้วก็มาเจอกันเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเรามีแผนงานหนึ่งที่ชื่อว่าสถาบันสร้างแผนงานสร้างเสริมสุขภาพคนพิการแล้วก็วันนี้เป็นสถาบันสร้างเสริมสุขภาพคนพิการนะคะการทำงานของแผนงานนี้เนี่ย ที่ขับเคลื่อนได้แล้วก็มีอะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเราก็มีคณะกรรมการกำกับทิศทางซึ่ง ท่านประธานที่ได้มาปาฐกถาให้เราในวันนี้เนี่ยก็ท่านก็เป็นประธาน คณะกรรมการกำกับทิศทางมาตลอดตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะจนกระทั่งถึง วันนี้นะคะ ก็คิดว่า คงคงจะเป็นที่เข้าใจตรงกันแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่แค่เรื่องของการออก